ดวงชะตาของชาวราศีธนูหลังจากดาวเสาร์ย้าย ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรมาดูกันสำหรับชาวราศีธนูนะครับก็ต้องบอกว่าดาวเสาร์นับว่าเป็นดาวที่สำคัญกับคุณอย่างยิ่งกันเลยทีเดียวเพราะดาวเสาร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนของกดุมภะหรือเจ้าเรือนของการเงินของคุณเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงและโยกย้ายของดาวเสาร์ในครั้งนี้นั้นนับได้ว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงการเงินของคุณให้มั่นคงขึ้นกว่าเดิมก่อนหน้านี้นะครับดาวเสาร์ของคุณโคจรเข้าไปสู่ในภพเรือนของราศีกุมเรียกได้ว่าราศีกุมจะมีดาวราหูครองเรือนอยู่อิทธิพลของเวลาดาวการเงินนะครับถ้าไปพัวพันกับพวกดาวพระราหูแล้วก็จะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าจะถูกราหูค้นทรัพย์นั่นเองเท่ากับว่าชีวิตของคุณนะครับชาวราศีธนูนั้นตลอดระยะเวลา2 ปีครึ่งที่ผ่านมาคุณจะมีเกณฑ์การที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่เพราะเปรียบเสมือนกับการที่เรียกว่าไปอยู่ในเรือนของราหูจะมักโดนเบียดเบียนเรื่องการเงินหรือเรื่องการเงินจะมีจุดรอยรั่วรอยไหลเกิดขึ้นนั่นเอง แต่นะครับพอหลังจากมีเกณฑ์การโยกย้ายในเรื่องราวของดาวเสาร์นับตั้งแต่ในวันที่19 พฤษภาคมเป็นต้นมาเรียกได้ว่าดาวเสาร์จะโคจรเข้าไปสู่ในเรือนที่มั่นคงขึ้นเพราะเปรียบเสมือนกับการโคจรเข้าไปสู่ในภพพันธุนั่นเองฉะนั้นนะครับเรื่องราวของการขับเคลื่อนด้านดาวเสาร์นั้นจะก่อร่างสร้างตัวให้คุณเองนั้นมีเกณฑ์การได้บ้านหลังใหม่หรือมีเกณฑ์การสร้างทรัพย์สินชิ้นใหญ่เกิดขึ้น มันเรียกว่าลักษณะของหลักทรัพย์จะปรากฏขึ้นมาในดวงชะตานั่นเอง ฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าการเปลี่ยนแปลงของดาวเสาร์นั้นนอกจากการที่ทำให้คุณเองมีเงินเก็บมากขึ้นกว่าเดิมหรือเรียกว่ารอยรั่วรอยไหลของการเงินนั้นจะมีสภาพคล่องการเงินที่ดีขึ้นแต่สิ่งที่สำคัญยิ่งมากกว่านั้นนะครับก็เปรียบเสมือนกับการที่คุณจะสามารถก่อร่างสร้างตัวสามารถสร้างทรัพย์สินชิ้นใหญ่เกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นบ้านนะครับหรือรถเกิดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นการมาของดาวเสาร์ในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นับได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้ชีวิตของชาวราศีธนูนั้นมีความมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง